อี โอ ดี เก็บกู้ระเบิดกลางสวนปาล์มพร้อมทำลาย หลังคนดูแลเจอ คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงกลาโหมติดตามตรวจสอบและประเมินผล ค่ายขวัญแผ่นดินจังหวัดตราดรุ่นที่สองฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดผู้เสพยาเสพติด อี โอ ดี เก็บกู้ระเบิดกลางสวนปาล์มพร้อมทำลาย หลังคนดูแลเจอ เผยเกือบเตะเล่นคิดว่าเป็นขวด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สวนปาล์มนายกิจจาตันตะกลาง หมู่เก้า บ้านเนินดินแดง ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิต ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ร้อยตำรวจโทเชิดพันธ์บุญล้อม หัวหน้าหน่วยทำลายวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด พร้อมเจ้าหน้าที่เดินทางตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดภายในสวนปาล์ม หลังนายอานนท์แซ่ลีผู้ดูแลสวน พบขณะเดินสำรวจต้นปาล์มอยู่ เมื่อชุด อี โอ ดี เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบวัตถุต้องสงสัยฝังดินอยู่จำนวนสองลูก ส่วนปลายของระเบิดโผล่เหนือดินออกมา เจ้าหน้าที่ได้ทำการขุดดินบริเวณโดยรอบของระเบิด เพื่อตรวจสอบชนิดพบว่าเป็นแบบกว้างชนิด ไทป์ สี่สิบเจ็ด ผลิตจากประเทศจีน มีสภาพที่ไม่ปลอดภัย คาดว่ามีอายุกว่า สามสิบ ปี ร้อยตำรวจโทเชิดพันธ์บุญล้อมจึงขออนุมัติผู้บังคับบัญชาเพื่อทำลายทิ้ง เนื่องจากเกรงว่าหากเคลื่อนย้ายแล้วจะเกิดระเบิดขึ้นระหว่างทาง โดยใช้เวลาในการเก็บกู้และทำลายประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นายอานนท์กล่าวว่าตนเองออกตรวจสอบสำรวจสวนปาล์มทุกวันก็ไม่พบสิ่งผิดปกติกระทั่งวันนี้เดินมาเห็นคล้ายกับขวด ทีแรกจะเตะเล่น แต่เมื่อก้มลงไปมองกลายเป็นระเบิด ก่อนจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ ส่วนก่อนหน้านี้ที่ไม่พบเพราะระเบิดถูกฝังดินอยู่ และเมื่อฝนตกลงมา น้ำเซาะหน้าดินไปเรื่อยๆ จนปลายของระเบิดโผล่ดินขึ้นมา ขณะที่ตนเองยังไม่แน่ใจว่าจะมีระเบิดฝังดินอยู่อีกหรือไม่พร้อมกับเตือนไปยังลูกน้องทุกคนให้ระมัดระวัง หากเจอให้รีบแจ้งทันทีเพื่อความปลอดภัย คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงกลาโหมติดตามตรวจสอบและประเมินผลแผนงานบูรณาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดพลเรือเอกประเสริฐบุญทรงประธานคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเดินทางติดตามตรวจสอบและประเมินผลแผนงานบูรณาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดโดยมีนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตลอดจนหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลการดำเนินโครงการต่างๆในการรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดสำหรับการติดตามตรวจสอบและประเมินผลแผนงานบูรณาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดในครั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการทั้งการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคต่างๆได้แก่การพัฒนาด่านศุลกากรที่มีการพัฒนาอาคารตรวจสินค้าและคลังสินค้าของด่านศุลกากรคลองใหญ่ที่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่การพัฒนาการคมนาคมขนส่งที่มีการขยายช่องจราจรเป็นช่องสี่จราจรบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามช่วงตราดหาดเล็กซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการของผู้รับเหมาการก่อสร้างท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงการขยายถนนที่เข้าสู่ท่าเทียบเรือ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงขยายประปาซึ่งปัจจุบันกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงกรองน้ำประปาที่มีการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำของสะพานหินมาเป็นน้ำดิบเพื่อผลิตน้ำประปาป้อนเข้าสู่อำเภอคลองใหญ่การพัฒนาที่ดินรัฐพัสดุแปลงเศรษฐกิจพิเศษที่ปัจจุบันบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนในฐานะผู้ได้รับสิทธิพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดได้ดำเนินการออกแบบการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษไว้แล้วนอกจากนี้คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงกลาโหมยังได้ติดตามในเรื่องการเตรียมกำลังคนในการรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษซึ่งได้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ไว้แล้วอย่างต่อเนื่องซึ่งในภาพรวมมีความคืบหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆได้ตามแผนที่ตั้งไว้ จังหวัดตราดเปิดค่ายขวัญแผ่นดินจังหวัดตราดรุ่นที่สองฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดผู้เสพยาเสพติด นายสมชายสิงห์กุลนายอำเภอเมืองตราดเป็นประธานเปิดค่ายฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดผู้เสพยาเสพติดหรือค่ายขวัญแผ่นดินจังหวัดตราดรุ่นที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจังหวัดตราดโดยศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดร่วมกันจัดขึ้นโดยมีผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรวม หกสิบ คนโดยใช้ระบบโปรแกรมบำบัดระยะสั้นซึ่งมีระยะเวลา สิบห้า วันในการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพโดยใช้กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดตราดที่หนึ่งเป็นสถานที่ดำเนินการ นายอำเภอเมืองตราดกล่าวว่ายาเสพติดนับเป็นสิ่งที่ทำลายคุณภาพชีวิตของทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องก่อให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆบั่นทอนความมั่นคงของประเทศทางจังหวัดจึงขอให้ผู้ที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่หวนกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกมีความสำนึกในบุญคุณของบิดามารดาเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้กับตนเองในการดำเนินชีวิตทั้งนี้ทางจังหวัดหวังว่าผู้ที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดครั้งนี้จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมภาครัฐในการดูแลหมู่บ้านชุมชนและเป็นแกนหลักสำคัญในการป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนของตนเอง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สมเกียรติฟองเพชรบอกตราด เอฟ ซี บุกนครปฐมมั่นใจแบ่งแต้มกลับบ้านด้านชวลิตแหวนทองประกาศเพื่อนร่วมทีมพร้อมบอกกองเชียร์ติดตามผลงานนายสมเกียรติฟองเพชรโค้ชตราด เอฟ ซี เปิดเผยถึงการเดินทางนำทีมบุกไปบ้านนครปฐมยูไนเต็ดในเย็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่านักเตะทุกคนมีความพร้อมทั้งในด้านร่างกายและจิตใจซึ่งการซ้อมที่ผ่านมาได้เน้นให้นักเตะทุกคนเล่นอย่างเต็มที่และตามแท็กติกที่ได้มีการฝึกซ้อมซึ่งนักเตะทุกคนเล่นได้ดีและเมื่อเดินทางไปแข่งขันจะสามารถนำแต้มกลับมาบ้านได้แม้ในครั้งนี้นครปฐมยูไนเต็ดจะเล่นได้ดีแต่ตราด เอฟ ซี เคยชนะมาแล้วทำให้นักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นโดยตั้งเป้าจะมีแต้มกลับบ้านด้านชวลิตแหวนทองแบ็คขวาจอมบุกของตราด เอฟ ซี บอกกองเชียร์ชาวตราดว่านัดนี้มีความหมายกับทีมตราด เอฟ ซี มากซึ่งทุกคนที่เดินทางไปมีความพร้อมในทุกด้านและมั่นใจว่าจะเก็บแต้มกลับบ้านตราด เอฟ ซี อยากให้กองเชียร์ตราด เอฟ ซี ติดตามเชียร์ในสนามและการถ่ายทอดสด สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดประชุมคณะกรรมการครั้งแรกหลังเปลี่ยนคณะกรรมการชุดใหม่ณที่ทำการสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดชั้นสองศาลาประชาคมจังหวัดตราดนายจักริดแววคล้ายหงส์นายกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสมาคมเป็นครั้งแรกหลังมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการชุดใหม่แทนชุดเก่าที่หมดวาระลงการประชุมในครั้งนี้นายจักริดได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงกิจกรรมที่ผ่านมาที่ได้เข้าร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆในรอบเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะการร่วมแถลงข่าวของโฆษกจังหวัดตราดการร่วมกิจกรรมประชุมเครือข่ายข่าวของกอรมนและการเดินทางไปดูงานด้านแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่จังหวัดสมุทรสาครสำหรับในวาระสืบเนื่องที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องการดำเนินคดีกับออแกไนซ์ที่จ่ายเช็คแล้วไม่มีเงินครบตามจำนวนที่จ่ายซึ่งเป็นความเกี่ยวเนื่องจากการจัดมวยของสมาคมโดยที่ประชุมได้มีมติให้อุปนายกคนที่สองเข้าแจ้งความดำเนินคดีส่วนในวาระการพิจารณาได้มีการเสนอเรื่องการปรับปรุงทะเบียนสมาชิกใหม่เพื่อให้สอดรับกับระเบียบข้อบังคับสมาคมที่ได้มีการแก้ไขรวมทั้งเรื่องนโยบายการบริหารงานของสมาคมเช่นการจัดกิจกรรมร่วมกับสังคมภายนอกและการเดินสายนำคณะกรรมการสมาคมชุดใหม่เข้าพบส่วนราชการเป็นต้นนอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้เน้นย้ำในเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ของสมาคมในสายตาสังคมภายนอกให้ดีขึ้นโดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์เช่นการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ด้านประชาสัมพันธ์โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหรือการยกระดับการทำงานของสมาคมให้ดีขึ้น